ให้ทานอย่างไรได้ไปสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นจาตุมหรือว่าจาตุมหาราชิกาถือว่าเป็นสวรรค์ชั้นที่ต่ำที่สุดนะครับ นับเนื่องตั้งแต่รุกขเทวา ภุมมเทวา อากาสเทวา เทวดาตามต้นไม้ใหญ่ เทวดาตามภูเขา เทวดาตามอากาศ เทวดาเหล่านี้ก็จะมีชีวิตมีความเป็นอยู่ คล้ายกันกับโลกมนุษย์มาก แต่ก็จะมีความเป็นอยู่อันเป็นทิพย์ ความเป็นทิพย์ก็หมายถึงว่ามีร่างกายไม่ปรากฏแก่สายตาของคนทั่วไป ไม่ปรากฏในครรลองของตาเนื้อ แต่ผู้ที่มีสมาธิมีฌานมีญาณชั้นสูงก็อาจจะสามารถสัมผัสได้ ผู้ที่จะไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยก็คือคนผู้มีบุญมาก ทานยิ่ง ศีลยิ่ง ทานยิ่งก็คือมีการบริจาคทานอยู่เป็นประจำ เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เป็นผู้นำบุญ เป็นผู้เชิญชวน เป็นเจ้าภาพกฐินผ้าป่า ทำบุญตามการต่างๆ ทำบุญด้วยศรัทธาเป็นของตัวเอง ทานยิ่งมากกว่าคนอื่น มากกว่าปกติ เป็นหัวหน้าเพื่อน ก็เรียกว่าทานยิ่ง ศีลยิ่งก็มีโอกาสก็ไปวัดไปปฏิบัติไปรักษาอุโบสถศีล ชาวบ้านก็รักษาศีลห้า ตัวเองรักษาศีลแปด ยิ่งกว่านั้นก็ปิดวาจาด้วย เคร่งครัดในการรักษาศีล อย่างนี้เขาเรียกว่าทานยิ่งศีลยิ่ง ไม่เจริญสมาธิภาวนาเลย เมื่อตายไปก็ไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุม ก็จะอธิษฐานจิต ตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาได้เลยนะครับ พวกทานยิ่งศีลยิ่ง แล้วก็การวางใจต่อทานนั้นก็คือทานเพื่อหวังผล อธิษฐาน เห็นคนรวยเห็นเศรษฐีเขามั่งมีสีสุข มีโภคทรัพย์ มีความสุข มีความสะดวกสบาย มีชีวิตที่ดีงามก็อยากจะเป็นเหมือนเขาบ้าง ทำบุญด้วยความอยาก ทานยิ่งศีลยิ่ง ด้วยความอยากปรารถนาเพื่อให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองอย่างนี้ได้ไปสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง